คู่เลขในเบอร์มือถือที่เหมาะสมกับอาชีพ อาชีพค้าขาย ขายของสวยงาม เสื้อผ้า เครื่องประดับ เครื่องสำอาง อาหารเสริม สินค้าผู้หญิง ควรมีคู่เลขไหนบ้าง คลิปนี้มีคำตอบ
กดติดตาม กดแชร์กดไลค์กด Subscribe SimLuckynumber
อาชีพค้าขาย ขายของสวยงาม เสื้อผ้า เครื่องประดับ เครื่องสำอาง อาหารเสริม สินค้าผู้หญิง ควรใช้คู่เลขที่ดึงดูดลูกค้า เสริมเสน่ห์ เป็นที่รักของผู้คน มีมนุษยสัมพันธ์ดี สุภาพอ่อนหวาน สาริกาลิ้นทอง พูดจาไพเราะ อารมณ์ดี สนุกสนาน เก่งหาเงิน หาทอง เงินทองเข้ามามีไม่ขาดสาย ความหมายของแต่ละคู่เลขในเบอร์มือถือที่เหมาะกับอาชีพ ค้าขาย ขายของสวยงาม เสื้อผ้า เครื่องประดับ เครื่องสำอาง อาหารเสริม สินค้าผู้หญิง 2992 เลขคู่นี้จะส่งผลในด้านความคิดสร้างสรรค์ ไอเดียบรรเจิด รักสวยรักงาม แต่งตัวเก่ง มีเสน่ห์ กระตือรือร้น รักศิลปะ มีไหวพริบ หัวไว หาเงินคล่อง เงินทองเข้ามาแบบไม่คาดคิด งานที่เกี่ยวข้องกับศิลปะ ออกแบบตกแต่งจะดีมาก คู่เลข 4664 มีเสน่ห์ เป็นที่รักของคนทั่วไป เอื้อเฟื้อ มนุษยสัมพันธ์ดี สุภาพอ่อนหวาน สาริกาลิ้นทอง พูดจาไพเราะ เป็นคนสนุกสนาน เก่งเรื่องหาเงินหาทอง เงินมีใช้ไม่ขาดมือ ด้านความรักก็ดี มีแต่คนรัก อยากอยู่ใกล้เข้าหา คู่เลข 66 เป็นคนมีเสน่ห์ทางคำพูด พูดเป็นเงินเป็นทอง พูดแล้วได้เงิน หาเงินเก่ง หาเงินคล่อง พูดจาอ่อนหวานน่ารัก และสามารถใช้คำพูดดึงดูดโน้มน้าวผู้คนได้ดีมาก คู่เลข 6996 เป็นคนปากหวานพูดเพราะ พูดดีมีเสน่ห์ อ่อนหวานสนุกสนาน รักสวยรักงาม เอาใจเก่ง หาเงินเก่ง หมุนเงินคล่อง หาเงินได้หลายทาง เหมาะกับธุรกิจสวยงาม ของหรูหราดูดี พ่อค้าแม่ค้าควรมีไว้ในเบอร์